ครับผมสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่นุ้ย
สวัสดีครับครับ
เราเจอกันอีกแล้วนะครับคันแรกเมื่อปีไหนนะ
2 ปีที่แล้วพี่
2 ปีที่แล้วนะ
ประมาณ
ก็2 ปีที่แล้วคือก็เคยไปดูที่อื่นมาเหมือนกัน
แต่ว่า
นะ ไม่ประสบความสำเร็จลูกค้ามาดูรถกับเราออกไปแล้วคันนึงนะก็ยังมีความเชื่อมั่นวันนี้มาเอาอีกคันนึง
ไม่ถูกใจ บายพี่การันตีได้อันนี้รับประกัน
นะออกได้จริงไหม
จริง
จริงไหมจริง
จริงค่ะ
100% พี่
นะ
จริงค่ะ
ถูกไหม
จริงพี่จริง
นี่เห็นบอกจะมีคันที่3อีก
จะมีคันที่สามอีก
ถูกไหม อันนี้ถามพี่หนุ่มอ่ะคือพี่หนุ่มกับพี่นุ้ยนี่เขาขายผลไม้นะตามตลาด
ครับพี่
นะฮะก็ถามว่าซื้อได้ไหมพี่ช่วยบอกผมหน่อยว่าซื้อได้จริงไหม
ซื้อได้จริงค่ะ
นะ
จริงพี่
จริงไหม
จริงค่ะ
จริงพี่
จริงคันแรกออกปาเจโร่
ค่ะ
ครับ
นะคันนี้ออกนิวซิตี้นะฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่หน่อยว่าการบริการหรือว่าการแนะนำหรือการให้ข้อมูลเราดีแค่ไหนครับผม
ครับโดยส่วนตัวผมอะผมคิดว่าพี่ตั้ม ดันได้ดี take care ดีช่วยดี
ช่วย
ครับผม
มันเหมือนส่วนหนึ่งเหมือนคล้ายครอบครัวพี่น้องอะพี่มันไม่เหมือนธุรกิจก็ใช่แต่ว่ามันจะเหมือนพี่น้องมากกว่า
คุยแล้วสบายใจ
สบายใจพี่อันนี้รับประกันเลย
นะ อันนี้ก็คืออยากฝากบอกที่ลูกค้ากำลังมองหารถอยู่นะนี่ไม่มีหน้าม้าอยู่แล้ว
จุดนี้เลยพี่
นะนี่ลูกค้าจริงๆนะฮะเคสจริงๆที่
ครับ อันนี้เคสจริงพี่เคสจริง
ลูกค้าเคยมาดูแล้วซื้อเราไปนะก็กลับมาซื้อเราอีกเพราะอะไรเพราะเชื่อมั่นเรา
เพราะรถมีคุณภาพ
มีคุณภาพ
มัน
คุณภาพพี่ยังใช้อยู่ได้ดี
รถซื้อไปไม่ได้ซ่อมเลยนะ
ไม่ค่ะยังไม่ได้ซ่อมเลยค่ะ
ครับไม่ยัง ยังนะพี่
โอ้โหผิดพลาดจริงๆที่ทำให้ไม่ซ่อมนะฮะ
ยังพี่
ยังเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นะ คราวนี้ก็เลยเชื่อมั่นว่าคุณภาพรถโอเคถูกไหม
ใช่พี่ ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวผมขอขอบคุณพี่หนุ่มกับพี่นุ้ยนะครับนะฮะก็เฮงๆรวยๆนะคันนี้เป็นคันที่2เห็นบอกจะมีคันหนึ่งคันที่3
เช่นกันพี่
สาม
นะฮะ
อันนั้นต้อง
คือจะขายอะไรก็ขายได้ครับถ้าเราขายความจริงนะครับผมนะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่หนุ่ม
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ